สวัสดีค่ะ มัจฉาถักโครเชต์ง่ายๆมาแล้วค่ะ คลิปนี้เราจะมาถักเสื้อตัวนี้กันนะคะ ลายใบเฟิร์นค่ะ ลายใบเฟิร์นแบบนี้นะคะ ใช้ด้ายวีนัสเบอร์ 20 ค่ะ เข็มเงินเบอร์ 2 นะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มถักตรงคอเสื้อก่อนนะคะ ทำเป็นห่วงค่ะ โซ่3 1 2 และ 3 นะคะ เมื่อได้โซ่3แบบนี้แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็มาควักที่โซ่1ที่เราขึ้นนะคะ ตรงโซ่1ที่เราขึ้น แล้วก็พอ1คอค่ะ พอ1คอ เราก็จะได้เท่ากับ1ห่วงนะคะ ตรงนี้ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด88ห่วงนะคะ ได้1ห่วงแล้ว ห่วงที่2ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่3เมื่อได้โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็มาควักที่โซ่แรกที่เราขึ้นนะคะ แล้วก็พอ1คอนะคะ ก็ได้เท่ากับ2ห่วงนะคะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ลงตรงโซ่แรกที่เราขึ้นค่ะ แล้วก็พอ1คอแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมด88ห่วงนะคะ เมื่อเราถักมาได้88ห่วงแล้วนะคะ เราก็จัดวางให้มันเป็นทางเดียวกันก่อนนะคะ แล้วก็จับมาเชื่อมติดกันค่ะ นำจับมาแล้วก็เชื่อมติดกันเลยนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ เชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปขึ้นตรงช่อง ตรงนี้นะคะ ที่เราทำไว้ตรงนี้ค่ะ ดึงผ่าน ช่องโซ่แรกตรงนี้นะคะ โซ่3ค่ะ 3 เมื่อได้โซ่3แล้วนะคะ ก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปนะคะ พอ1คอค่ะ พอ1คอแล้วก็โซ่4นะคะขั้นด้วยโซ่4 1 2 3และ4เมื่อได้โซ่4แล้วก็พันหัวเข็มค่ะแล้วก็ลงไปที่เดิมนะคะ ตรงช่องเดิมเลยนะคะอีก2ครั้งค่ะ พอ1คอครั้งที่1แล้วก็พันหัวเข็มค่ะลงไปอีก1ครั้งนะคะ พอ1คอครั้งที่2ในช่องเดียวกันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3นะคะ1 2และ3โซ่3ข้ามไป1ช่องนะคะตรงนี้ค่ะ ช่องเรามาลงช่องนี้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงช่องนี้นะคะ ขึ้นมาปลด2ค่ะ ครั้งที่1แล้วก็ลงไปอีก1ครั้ง ปลด2ค่ะครั้งที่2เมื่อได้2ครั้งแล้วนะคะก็พันอีก1ครั้งค่ะ ทั้งหมดเราจะลงไป3ครั้งนะคะแล้วก็ปลดค่ะปลด2เมื่อได้แบบนี้แล้วก็รวบนะคะ รวบแล้วก็ล็อกค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่3ค่ะ2และ3พันหัวเข็มนะคะแล้วก็มาลงช่องนี้ค่ะข้ามมา1ช่องนะคะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ปลด2เหมือนกันนะคะ3ครั้งเหมือนกันค่ะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก ล็อกแล้วโซ่2ค่ะ2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในช่องเดิมนะคะช่องนี้ค่ะช่องเดิม ปลด พอ1คอเลยค่ะ พอ1คอนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มลงไปอีก1ช่องถัดไปนะคะช่องนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็พอ1คอค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะลงไปที่เดียวกันเลยนะคะช่องเดียวกันเลย ขึ้นมาพอ1คอค่ะ แล้วก็คั่นด้วยโซ่2ค่ะ โซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะลงไปที่เดิมนะคะที่เดียวกันเลยช่องเดียวกันค่ะ ครั้งที่1และครั้งที่2 แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปช่องนี้นะคะช่องที่ติดกัน1ครั้ง แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2ค่ะ ขั้นด้วยโซ่2พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ลงไป ปลด2ค่ะ ปลด2ครั้งที่1แล้วก็พันหัวเข็มลงไปค่ะ ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ลงไปอีก1ครั้งค่ะ ปลด2ครั้งที่3แล้วก็รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก เมื่อล็อกแล้วก็โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในช่องถัดไปนะคะช่องนี้แล้วก็มาลงช่องนี้ค่ะ ปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2แล้วก็ปลดครั้งที่3ค่ะ แล้วก็รวบ รวบแล้วก็ล็อกค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น1ลายนะคะ1ช่วงลายค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็น1ช่วงลาย ช่วงลายต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงข้ามไป1ช่องนะคะช่องที่1ไปลงช่องที่2ค่ะ แล้วก็ปลด2ครั้งที่1ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ แล้วก็รวบ รวบแล้วก็ล็อกนะคะ ล็อกเสร็จแล้วก็โซ่2นะคะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มลงไปนะคะ ที่เดิมขึ้นมาแล้วก็พอ1คอค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปอีกช่อง ลงไปช่องนี้นะคะ พอ1คอค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปอีก1ครั้งนะคะที่เดียวกัน พอ1คอเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คอลงไปอีก2ครั้งค่ะในช่องเดียวกันนะคะ พอ1คอครั้งที่1พอ1คอครั้งที่2 แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปอีกช่องหนึ่งนะคะช่องนี้ พอ1คอเหมือนกันค่ะ เมื่อได้ตรงนี้แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ โซ่2แล้วก็ ลงไปขึ้นมาแล้วก็ปลด2ค่ะ ลงไป ครั้งที่2ปลด2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ปลด2ค่ะ แล้วก็รวบ รวบแล้วก็ล็อกค่ะ เมื่อล็อกแล้วก็โซ่3 2และ3นะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ข้ามไป1ช่องนะคะช่องนี้แล้วก็มาลงช่องนี้ค่ะ ขึ้นมาปลด2ค่ะ ครั้งที่1ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ แล้วก็รวบ รวบแล้วก็ล็อกค่ะ ก็จะได้มาออกมาอีก1ช่องลายนะคะ เราจะทำ3ช่วงลายนะคะแล้วก็จะทำตรงนี้ค่ะ ตรงไหล่นะคะระหว่างไหล่ เราได้2ช่วงลายแล้วใช่ไหมคะทำอีก1ช่วงลายค่ะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ข้ามไป1ช่องนะคะไปทำช่องนี้ค่ะ ขึ้นมาปลด2ค่ะ แล้วก็ลงไปขึ้นมาปลด2แล้วก็ลงไปค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ปลด2นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็รวบค่ะรวบแล้วก็ล็อก ล็อกแล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในช่องเดิมนะคะ แล้วก็โปะแล้วก็พอ1คอค่ะ พอ1คอแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปอีกช่องหนึ่งนะคะ พอ1คอ แล้วก็พันหัวเข็มพอ1คออีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะพอ1คอลงไปอีก2ครั้งนะคะในช่องเดียวกัน ครั้งที่2 แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในหลักถัดไปนะคะ ขึ้นมาแล้วก็พอ1คอค่ะ พอ1คอแล้วก็ขั้นด้วยโซ่2นะคะ ขั้นด้วยโซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ปลด2ค่ะ ครั้งที่1ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ แล้วก็รวบรวบแล้วก็ล็อกค่ะ ล็อกแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2และ3เมื่อได้โซ่3ก็พันหัวเข็มค่ะ ข้ามไป1ช่องนะคะ ปลด2ค่ะ ครั้งที่1แล้วก็ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก เราก็จะได้ทั้งหมด3แล้วนะคะ เมื่อเราได้3ช่องลายแบบนี้แล้วนะคะเราก็โซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ข้ามไป1ช่องนะคะไปลงช่องนี้ค่ะ พอ1คอค่ะ ครั้งที่1แล้วก็พอ1คอครั้งที่2แล้วก็โซ่4ค่ะ1 2 3และ4โซ่4แล้วก็พันหัวเข็มค่ะลงไปอีก2ครั้งนะคะพอ1คอลงไปอีก2ครั้งในช่องเดียวกันค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2ตรงนี้ก็คือจะเป็นตรงไหล่นะคะตรงช่วงไหล่ค่ะ เราก็จะทำ3ช่วงลายแบบนี้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้1ครั้งค่ะ นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ3ช่วงลายนะคะแล้วก็ทำตรงมุมแบบนี้นะคะ1ครั้งค่ะ มุมแบบนี้ก็จะมีทั้งหมด4มุมนะคะ จบแถวด้วยโซ่3ค่ะ1 2และ3 3แล้วก็ เชื่อมติดเลยค่ะ กับโซ่3ที่เราขึ้นครั้งแรกนะคะ ดึงมาแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ จบแถวแรกก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมนะคะ จะมี4มุมค่ะ จะออกมามี4มุมแบบนี้นะคะ ตรงมุมตรงมุมแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือตรงมุม ระหว่างมุมก็จะมี3ช่วงลายนะคะ3ช่วงลาย ตรงนี้ก็คือเป็นมุมนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นเม็ดข้าวโพด แล้วก็1ช่วงลายค่ะ2ช่วงลาย3ช่วงลายนะคะ3ช่วงลายแล้วก็ทำ1มุมค่ะ แถวที่1ก็จะจบแบบนี้นะคะ เริ่มขึ้นแถวที่2กันเลยค่ะ แถวที่2เราจะขยับไปขึ้นตรงกลางมุมนะคะ มุมแรกค่ะ ขยับเลยค่ะ ควักแล้วก็ดึงผ่านค่ะ ขยับไปเลย แล้วก็ควักในช่องค่ะ แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ขึ้นโซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ลงไปนะคะ แล้วก็พอ1คอค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็โซ่4นะคะ คั่นด้วยโซ่4 2 3และ4ตรงมุมเราจะโซ่4นะคะ แล้วก็พอ1คอ2ครั้งค่ะ ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2นะคะ ก็คือจะได้มาแล้วค่ะ1มุมนะคะ แล้วเราก็จะทำช่วงลายค่ะทีนี้ โซ่3นะคะ2และ3โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปตรง ที่เราทำไว้นะคะ ตรง เม็ดข้าวโพดที่เราทำไว้ ขึ้นมาปลด2ค่ะ ปลด2ครั้งที่1ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็รวบนะคะ รวบแล้วก็ล็อก ล็อกแล้วก็คั่นด้วยโซ่1ค่ะ โซ่1แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่เดิมเลยนะคะ ลงไปที่เดิมเลยหลักเดียวกันนะคะ ขึ้นมาปลด2ครั้งที่1ปลด2ครั้งที่2แล้วก็ปลด2ครั้งที่3ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก แล้วก็โซ่3ค่ะ1 2และ3โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มนะคะลงไปที่หัวหลักค่ะ หัวหลักตรงนี้นะคะที่เราทำพอ1คอเอาไว้ค่ะ ขึ้นมานะคะแล้วก็ปลด2ค่ะ ปลด2ครั้งที่1แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่หลักที่2นะคะ ขึ้นมา แล้วก็ปลด2ครั้งที่2ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปที่หัวหลักที่3นะคะ ขึ้นมาแล้วก็ปลดค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะก็รวบเลยค่ะ รวบแล้วก็ล็อกค่ะ ล็อกแล้วโซ่2นะคะ1 2โซ่2แล้วก็พันหัวเข็มนะคะแล้วลงไปที่หัวหลักที่3ที่เราลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พอ1คอนะคะ ในช่องนะคะเราจะลงพอ1คอ5ครั้งนะคะในช่องนี้นะคะในช่องพันหัวเข็มเลยค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็พอ1คอครั้งที่1ค่ะ พันหัวเข็มพอ1คอครั้งที่2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มพอ1คอครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ค่ะ ในช่องเราจะพอ1คอ5ครั้งนะคะเมื่อเราได้5ครั้งแบบนี้แล้วนะคะเราก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่หลักนะคะ พอ1คอขึ้นมาค่ะ เมื่อเราลงไปแล้วก็โซ่2นะคะ โซ่2แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงหัวหลักแรกนะคะที่เราลงเมื่อกี้ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ปลด2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ หัวหลักถัดมาตรงนี้นะคะ ปลด2แล้วก็หัวหลักสุดท้ายค่ะ ตรงนี้ ปลด2เมื่อได้แบบนี้แล้วก็รวบค่ะรวบแล้วก็ล็อก สองข้างก็จะเหมือนกันนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็โซ่3ค่ะ 1 2 และ 3 เมื่อได้โซ่3แบบนี้แล้วนะคะ ก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปตรง เม็ดข้าวโพดเม็ดนี้นะคะ ขึ้นมา ปลด2พันหัวเข็มลงไปค่ะ ขึ้นมาปลด2แล้วก็พันหัวเข็มลงไปครั้งสุดท้ายค่ะ ขึ้นมาปลด2แล้วก็รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก ล็อกแล้วก็คั่นด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่เดิมนะคะ ลงไปที่เดิมขึ้นมา ปลด2แล้วก็พันหัวเข็มลงไป ปลด2อีก1ครั้งค่ะ ปลด2แล้วก็รวบค่ะ รวบแล้วก็ล็อก ล็อกแล้วก็โซ่3นะคะ 1 2 3แล้วก็ทำช่องลายต่อไปค่ะ 1ช่องลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้3ช่วงลายนะคะ แล้วก็ทำ1มุมนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้3ช่วงลาย แล้วก็ทำ1มุม จนรอบเลยค่ะ จบแถวที่2ด้วยโซ่3นะคะ 2และ3จบงานกับโซ่3ที่เราขึ้นไว้ค่ะ ดึงผ่านเลย จบแถวที่2ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือตรงมุมนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือ1ช่วงลายแรกค่ะ 2ช่วงลายและ3ช่วงลายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมุมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชม ชมแล้วถูกใจได้ประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ